นี่ครับวัดหลัง ไอ อาร์ เอฟ แซด นะครับกับ ground กระแสเราป้อนไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไปนะครับนี่กินกระแส จุดศูนย์แปด แอมป์ถือว่าปกตินะครับนี่ แต่ได้หลัง ไอ อาร์ เอฟ สิบสาม โวลต์ ดี ซี นะครับ <coughs> ตรงนี้เราวัดได้ สี่จุดห้า สี่จุดห้า หมดเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าภาคนี้ปกติ สัญญาณพันออกไฟติดตรงนี้ปกติ เดี๋ยวเรามาดู switching ครับ ครับหลอดสว่างครับ ซึ่งเราต้องต้องผ่านตัวนี้นี่ดูขั้วนี้ไว้ครับเดี๋ยวเราจะปลดขั้วนี้ออก ตอนนี้สภาวะตอนนี้คือไม่ MOSFET ช็อตกับไอตัว MOSFET ไอ จี บี เอ่อ switching นี่เสียนะครับ นี่ครับพอไฟสว่างแล้วก็จะดับนะครับตัวนี้ก็จะสว่างอันนี้ถือสภาวะปกติครับ ไฟขึ้นครับ วนออกครับ switching ปกติครับแสดงว่า MOSFET เสียสองตัวครับ